แปลปกฉลากเข้าสองงวดติด สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปกฉลากมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับปกฉลากในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะไปเกี่ยวข้องกับวันลอยกระทงนะครับวันลอยกระทงนะครับในปีนี้นะฮะก็ถือว่าข่าวคร่าวๆนะคะครม.นะครับมีการอนุมัติให้การลอยกระทงนะครับแต่ต้องมีมาตรการการป้องกันนะครับการระบาดของเชื้อไวรัสนะครับก็มีคร่าวๆคือรักษาระยะห่างนะครับใส่แมสวัดอุณหภูมิล้างมือนะครับเพราะว่าการ์ดอย่าตกนะฮะเพราะว่าการระบาดนะครับยังคงมีเหลืออยู่นะฮะท่านผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับเป็นภาพ กระทงนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับภาพนี้ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับก่อนจะไปดูในส่วนของการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับก็เข้ามาแล้วสองงวดติดๆด้วยกันถ้าท่านใดตามนะฮะก็ถือว่ามีโชคมีลาภกันเต็มๆเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับนะครับ ปกฉลากนะฮะงวดที่ผ่านมานะครับที่ไปเกี่ยวข้องนะครับกับสถานีรถไฟกันตรังนะฮะ จังหวัดตรังนั่นเองจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางภาคใต้ที่สวยงามนะครับติดทะเลนะครับน่าท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดตรังนะครับที่หนูได้แปลและวิเคราะห์ออกมานะฮะก็ถือว่าเข้าตัวกลับนะฮะ ตัวกลับนะครับของข้างหลังลอตเตอรี่นะฮะก็คือ สามเจ็ด นั่นเองนะครับนี่นะครับตามภาพนี้เลยนะครับที่ผมนำภาพแล้ววิเคราะห์ออกมานะฮะนี่ ท่านได้นะครับตามตรงนี้เลยนะครับก็ถือว่าได้โชคได้ลาภกันเต็มๆเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับผมพามาวิเคราะห์ในส่วนของ อ่างวดที่จะ ถึงนะครับวันที่ สิบ หกนะครับพฤศจิกายนหกสี่นะครับตามที่ผมมองดูนะครับตามพี่ผู้หญิงนะครับข้างหลังนะฮะ ที่เป็นเหมือนหยักๆนะครับเหมือนตะวันนะฮะก็เหมือนกับสามแปดนะฮะ ตรงใต้กระทงนะครับผมเห็นเป็นเก้าหกนะฮะสรุปก็คือสามแปดแล้วก็ เก้าหกนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งนะครับหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะ เพื่อนะครับเวลาหนูลงคลิปวิดีโอนะครับคลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนนะฮะที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับช่วงนี้นะครับก็ยังมีฝนโปรยปลายเข้าสู่หน้าหนาวนะครับรักษาสุขภาพทุกท่านด้วยครับ